สวัสดีครับเก่งจากน้องแก้มบุ๋มครับ
เร็วมาก
อืม
เร็วเกิน พี่เก่งคะหนูรบกวนพี่เก่งย้ายไฟได้ไหม
ได้
ขอบคุณค่ะ เธอรอดูเลยแต่ว่าฉันจะไปชิวๆอยู่ตามข้างหลังอะ ให้เขาไล่กันไปเลยนึกออกไหม
ย้ายมาตรง อยู่ที่จุด
ฝั่งนี้ค่ะ ใช่ไหมพี่บอลลี่เอาฝั่งนี้เนาะ
ใช่ได้
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเข้านี้มันชนพี่บอลลี่พอดี
อ๋อโอเค อืม
แต่ฉันไปเป็นแดนเซอร์อยู่ข้างหลัง พี่บอลลี่เขาก็ไปไปบ่อยนี่ใช่ไหม
ที่ไหน
บ้านชาลีอ่ะ
อ๋อสองสามสองสามครั้งเอง
สองสามครั้งเพราะว่าพี่บอลลี่ไม่เคยว่างไงคะ
พี่บอลลี่แต่งได้ไหมครับ
ไม
เรามั่นช่างมือทองไง
โอ้ยไม่ ไม่
แต่งได้ไหมฮะ
ชงเข้มด้วยนะ
ได้ค่ะ
ให้เก่งชี้ปรับจุดปรับจุดได้นะครับ
<coughs>
ได้ได้ได้โอเคค่ะ
หรือว่าเราจะมีฉากพระเอกกับนางเอกจีบกัน เอาไหมเธออยากได้อะไรเธอเล่าสิ เธอบอกฉัน เดี๋ยวฉันจะได้จัดการให้
<laughs>
เอาไหม เรื่องชงอะถนัดอยู่ เอาหนักๆ ป้อนเย็นอืม ให้เขาจีบกัน จีบกันทุกวันค่ะ ใช่ป้าเขาก็จีบกันทุกวันอยู่ละ พี่พีไม่ต้องสื่อนะพี่พีน่าจะยืนอยู่เฉยๆหัวเราะ <laughs> แบบ <laughs> หนูตลกอ่ะ ใครอ่ะ
ช่างผมวิการเพิ่งเสร็จ
วิ่งงานเพิ่งเสร็จเหรอคะ
วิแรง
สวัสดีค่ะ
วิหอมมาก
เปิดไลฟ์ไว้อยู่นะพี่โอ
หอมไหมคะ
พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
ให้เขาจีบกันพอ
โอ้โห ของอ่ะ
มาถึง มาถึงก็ถึง
เรื่องซื้อเป็นหน้าที่ของดอม
มาถึงถึงต้อยเลย
สวัสดีค่ะพี่เกียวสวัสดีครับ
สวัสดี
ไม่แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
มาถึงแหล่ด้วยผม
แรงมาก นี่เขาไลฟ์สดอยู่
ชงเข้ม
โอ้เหนื่อยไหม
พี่บุ๋มไปนี่ใช่ไหม
ไปชาลีค่ะ
ไปชาลีใช่ไหม
ส่งเออ
ไปเย็นนู้นน่ะ
เดี๋ยวหนูให้ดูก่อน เพราะใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะได้เกงอื่นก่อนไงเดี๋ยวหนูไป
อ๋อ
เพราะว่าหนูไม่ได้ทีมงานคุณภาพหนูมีกันอยู่ไม่กี่คน บุ๋มจุ๋มเก่ง
ของเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม
น้อย
แม่
หน่อยลงสิ
ลง
แม
เออแต่ฝั่ง่นู้นเออแต่ฝั่งนู้นมันเยอะ
ของ
โอ
อ๋อ
บิว
มันมีอ้ยู่
นี่ของหนูใส่ตัวนี้
แต่ของฝั่งนี้นึงเกลี้ยงไปนิดนึง
อืม
feel น่ารักแล้วกันเนาะ
แล้วก็กางเกงตัวนี้แหละ เอาติดกิฟเกิบไหมล่ะหนูมีกิฟสีสีอยู่อะ
อืมเออเอากิฟต์มาติดเอาอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงอก
สงสัยว่าพี่ก็จะรู้ว่าจริงพี่พีทไม่น่าจะพูดรู้เรื่องละ ตะกร้าพร้อมไหมเมื่อคืนหนูนั่งทำตะกร้าอยู่
ตะกร้าต้องฉ่ำนะ
แบ่งค่าคอมไปให้ฉ่ำ แบบฉ่ำ
ฉ่ำเลยเหรอ
อืม นั่งคิดจนเครื่องคิดเลขหนูนึกว่าหนูเป็นไอ้นี่ละ นักบัญชี
เจ้าหน้าที่บัญชี
แล้วก็เป็นคนออกแบบ ออกแบบออกแบบออกแบบ แล้วก็เป็นการตลาดจัดโปรจัดโปร ฝากแกงเออแกงพี่ปูง่ายกว่าจริงๆ ขายอะไรบ้างวันนี้เหรอคะ
ถึงกี่โลแล้ว
วันนี้มีเปิด
คะ
เปิด
กี่กิโล
ผลิตภัณฑ์ใหม่
สอง
แต่ว่าของมีอยู่แค่นิดเดียว
โอ้เธอเคยกินยังไฟเบอร์ที่นางกินอ่ะ
โอ้ ดีนะ
อันไหน
ไม่รู้ว่าที่นางให้ฉันมาสองซอง
อ๋อ ไม่หนูจะไม่เคยกินหนู
โอ้ แล้วฉันกินเยอะแล้วฉันไม่รีคู่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนพี่ปูโดนแกงใช่หรอ
พี่มันไม่ทานตอนนั้นน่ะ ให้เราทาน
พี่จุ๋มเอามาหยอดยานะ
แต่พี่ปูเขาเป็นคนเต้นน่ารักนะ
พี่จุ๋มเอามาหยอดยามันดี
หนูไปเต้นที่ล่าสุดที่หนูเต้นกับเขาอะ เวลาเขาเต้นอะเขาเต้นน่ารักอยู่นะ ตูดเขาดุกดิกอะเขาตลกอะมัน
เออ
พี่บุ๋มต้องให้ไอ้นี่เขาหนึ่งกลุ่มก่อนเขาจะเต้นน่ารักมาก
ปุ้งปุ้งอะ ให้เลยอ๋อ
เนี่ย
เลยเหรอ
หนึ่งกลุ่ม
หนึ่งกระป๋องเหรอ
ตายละ
หนึ่งแคน
แปลกๆละ
ใช่
อะไรนะ
แต่ยีจุ๋มอะช็อตเลยเดี๋ยวยีจุ๋มต้องโดนสักไอ้นี่
วันนี้พี่จุ๋มต้องเข้านะ
อะไรนะ
เดี๋ยวปิดเสียงไมค์ก่อนนะ
ทำไมนะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
จุ่มอะไรนะ
มาแล้วพ่อ
เดี๋ยวก่อน
มาแล้ว
จะไปกินสักเป๊กหนึ่งคุณ
พ่อบอกพี่แอนให้หน่อย
อุ้ยเสียงอย่าพูดอย่างนั้น
ต้อง
จะปิวไปนะ
ไลฟ์สดมันต้องใช้ energy
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไร้สติ
มันต้อง อืม
เลิกพูดเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยว ติ๊กต็อก หนูปิว
นี่พ่อฟัง
เอเนจีมันจะมาเลย
พี่พีจะพูดทันไหมไม่รู้เลย
รู้น่าจะพี่วีน่าจะเป็นวันยิ้ม day กับวันหัวเราะ day
ตอนที่ฟังที่อื่นพ่อฟังว่าสบายดี
ให้เขายืนอย่างนั้นแหละ
เออ คืนนี้น่าจะเป็นวันยิ้ม day หัวเราะ day
ก็ให้บุ๋มกับชาลีคุยกันสองคนขายกันสองคน
งั้นเอางั้นเลยพ่อ งั้นพ่อตรงตรงของพ่อนะครับ
ไอ้เก่ง เดี๋ยวเธอไปอยู่ทางนู้นบ้านน้ำไม่อยู่
ช้อปปิ้งได้เลยนะคะ
อ๋อโอ้ดึงตัวนี้ให้ฉันหน่อยสิอ่ะดึงออกมา
นี่นะคะเอามือออกไปมันบังสินค้าฉัน
โอ้ดึงตัวนี้ให้ฉันหน่อยสิ
เชิญ
ตัว
ไม่
ลูกค้า
โบแดง
ได้ค่ะ
ทุกท่านนะคะนี่นะคะ
อยู่หลังบ้าน
ฉันอยากได้ตัวโบแดง
นี่นะคะเชิญนะคะทุกท่านค่ะ อืม
วันนี้ยังไม่ได้ขาย เอ้ยเดี๋ยวไปขายที่ตะกร้าเขาค่ะ เดี๋ยวไปขาย เอ้ยเดี๋ยวไปขายที่ที่ที่ของของแน็กค่ะ
สวยมากเลย นี่เหรอ
เออดึงมาเลยดึงมาเลยตัวเนี้ย
ไม่ได้
เขาไม่รู้หรอก
ใจลายเกินพี่โอเอ้ยพี่มอลลี่
อืม ไม่ได้ อุ้ย
ขายยากเกิน
ไอ้ตัวนี้ก็หายากนะกระจกอย่างนี้ฉันก็ไป
นี่มือเธอเลอะๆมาโดนหน้าน้องเขา
ตอนแรกค่ะโอ้มือกูแค่นี้ค่ะ
ระวังพูดไม่ทันกามี
โอ้ตอนแรกนะหน้า
ตลกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวยอดแตกเดี๋ยวให้พี่พีไปโดดน้ำดีกว่า
พี่บอกอันนี้
อืม อันไหนคะที่รักโอเคขอบพระคุณครับ
อันน้ำ รถส่งของได้ถึงกี่โมง
สระตรงข้างหลังเลย
ใช่ปะ
สระนั้นเลยสระใหญ่อเนกา
ยอดแตกให้พี่พีกระโดด เอ๊ะ หรือคนอยากเห็นฉันโดดลงน้ำมากกว่า น่าจะสะใจกว่า
แต่คุณว่ายน้ำไม่เป็นนะ
<laughs> แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเขามีชูชีพอยู่แล้ว บ้านแน็กอะใช่ไหม
เออมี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 ชูชีพ
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอเลือกว่าเธอจะเอากอบอหรือพีท <laughs>
แม่ไม่น่าจะเปิดช้อยนี้นะ
เขาโดนแน่ๆใช่ไหม
อืม
จริงๆหนูก็คิด
อันนี้ ของไปส่งรอบแรกแล้วตอนนี้อาหารหมาจะให้เขาไปเลยหรือว่าอะไร
เฮ้ยประตูบ้านเขาสวยเนาะเดี๋ยวพี่
รอคุณบุ๋มไงรอคุณบุ๋มบอก
เพราะ
ทิ้งไว้ก่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไปถึงว่าเอาอะไรนะ
คุณพี่เปิ้ลบอกจะไปส่งของให้รอเวลาอยู่แล้วไปได้เลย
เอ้า งงหมายถึง
ตอนแรกหนูบอกเดี๋ยวจะให้ไปพร้อมเราไปถึง
รอไปพร้อมหนู
อ๋อ
รอรอรอก่อนเพราะให้หนูไปก่อน เพราะว่าหนูยังไม่เจอไง เดี๋ยวให้หนูเจอก่อน โดดน้ำ
ขอตู้เย็นหน่อยนะครับ
โดดคู่ สงสารพี่พีทอ่ะ เก็บคงความคะ เอ้ย เอาอันนี้ไปด้วย เอาไปเล่น
นี่คือหวี
เออ พี่เก่ง
แต่
อ่า
เดี๋ยวไปทิ้งไว้ให้บ้านเขาให้เขาไปเล่นด้วย
นี่คือหวีเหรอ
เอาสีสีไป
ได้ค่ะ
เออเนี่ยเออนั่งนี่เลยกบ
เอาเรามีหลายสั้นนะเออเนี่ยเอาไป
เออนั่งตรงๆเลย
อ่ะ
เออ ไปให้เขาไปเล่นนู่นนะ
พี่เก่ง
เอาไปแค่แบบคัดไปสักสี่อันน่ะ สี่สี่อะ ตลกว่ะ มีอะไรอีกที่นึกได้อะนึกไม่ออกละใช่ เมื่อคืนเมื่อวานหนูคิดอยู่เนี่ย
จริงๆอันเนี้ยไม่ใช่หวีสางผมนะครับเป็นหวีเสียบธรรมดาใช้เสียบติดผมแบบพกพาไปไหนมาไหน หวีเสียบที่มันเสียบไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนู่นนั่นนี่
โอ้ โอ้ทำงานเยอะไป
ปั่นเป็ด
พ่อหมีแว่หมี
เออนะ ผู้เฒ่าบ้านเฮานะมักเสียบหวีย่ำไปวัดไปว่านนะไหม
อุ้ยมีซาวแท็กอ่ะ
เออเนาะ
พี่แปลให้ฟังหน่อยสิพี่โอ
ไม่เหมือนไปค่ะ แบ่งสัตว์เลี้ยงได้ แมวดำเมื่อวานเลยให้จบ แน่พี่มีของมาฝาก ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเอาคืน
ฝากไว้เลย ฝากไว้เลยบ่ะ
ไม่แล้วมาเอาที่เนี่ยคือไม่ได้แค่แม่มันไอ้ตัวมันกลับไปนะได้ลูกกลับไปพร้อมนะ
ได้ไม่มันเป็นตัวผู้มันก็ได้ภรรยากลับไป
แถมแล้วเขาไปเอาก็พี่เนี่ยเขาก็แถมภรรยาให้หนึ่งตัว
บานาน่าโบก็ได้ ร้องไห้ก่อนได้ปะเกลียดน้ำอึก แต่ฉันทำได้นะ รู้แล้ว พี่เก่ง พี่โอ พี่บอลลี่
ว่ามา
ลงคอนซีลเลอร์ก่อน เดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดต่อ
เออ ก็รู้แล้วเห็นเห็นลุกเนี่ยฉันก็ฉันก็เลยเหยียบออก
แล้วหันไปอ๋อคอนซีลเลอร์
ก็นึกว่าอ๋อ
โอเค เดี๋ยวลงก่อน
ก็นึกว่ารู้แล้วแล้วลุก
พี่เก่งคะ เดี๋ยวมากระซิบหน่อย ให้เอาอะไรไปอ่ะ หนูรู้แล้ว
อะไร
มองตาหนู กระดาษก็ได้ เขียนให้
อ่ะไปเลยค่ะ
ไม่ไปละพี่วอลลี่
อ่ะอ่ะเหรอโอเค
อ่ากระดาษ
เออนั่นไม่ใช่กระดาษนั้นบินเก็บค่าใช้จ่ายค่ะ โอ้ยพี่โอพี่
อุ้ย
เออเขามี
อุ้ย ความไฮเทค
อืมเก่ง